คนดื้อนอนป่ะลุง พอแดดจะเป็นให้เงียบๆ เอ้าบ่แม่นซั้นบ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีซุผู้ซุคนเนาะ พาเบิ่งพาชมน้องกรแหน่เด้อป่าลุง โอ้โหเขาแล่นรถ มันเปิดกล้องท่า สั่งให้พ่อซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ ยังบ่เห็นอยู่คือว่าเสียงรถตึ๊ดๆมา เตรียมถ้วยเตรียมชามท่า มาแล้ว ใส่ ตรงเท่าใด ตรงใดเนาะ เราก็สิบ่เห็นจั่งใด
กินแล้วแม่เนาะ
เอาถ้วยมากิน เอาให้ประเทศอันหนึ่ง ไปแกะกล่องเลย
นอนเทิงแล้ว จังนั้นแต่แต่ค่อยไปผมบ่
นอนอยู่เขาสองชั่วโมง
อืมแกะกล่องยัง แกะกล่องอยู่ใช่เด้
บอกให้ไปให้ประทินเพิ่นว่าไปชวนประทินกินเฟอ เอาไปให้ประทินชุดหนึ่ง
เอาไปให้ป้าเทนชุดหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวมากิน เออ นี่ใช่ ตัวของเจ้า
อ้าว ตัวได้บ่แม่นทั้งโตแล้วก็ เออทั้งโตนะเออ เอาไปทั้งถุงนี่ อืม
ไม่ชิรู้ ขอ
ไป ปาดโธ่ มันก็เดดแล้ว
แกะโจทย์เอานะ
กินแบบง่ายๆ
ใส่มาโลด เขาบอกว่าปรุงใส่นะมาโลด
หยัง
นี่นั่นนี่
โอ้ยกินแล้วมันจะเฮ็ดหยังโอ้ยมันเขากองนะ
ตีขึ้นใหม่ กินยังโน่ กินแล้ว นี่กินสิรสก็กินนำ อาหารเที่ยงบ่ ตั้งกูดิ โน่ขึ้นมานั่ง โน่มานั่ง คือเนี่ยมันนั่งอยู่ตรง อืมเกิดอะไรขึ้น
หยับเข้ามา
รับเอาจัง ให้แม่นอนนำให้แม่นอนนำอืม
แม่นอน
ไอ้โน่กินก่อน แม่
อืม
แม่นอนนะจ๊ะ เฮ็ดจั่งใดลูก นอนแขนบ่ ฮะ อุ้ย
คือให้ลูก
เห็นกระหึ่มมาแล้ว อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดมันบ่งาม
ลุกซะ
ลุกคันสิลุกอะ ลุก
แม่ก็บ่แปลง
มันบ่กิน
คือว่าแล้วเนาะ พอปรุงมาเลย น้ำมันก็ได้ มาหาพ่อมา
จบแล้ว
ให้แม่กิน เกี๊ยว
No No เป็นหยังวะ
คันนอนแล้วอยู่แต่นำแม่ บัดตื่นจากนอนแล้วก็เอาละบาด
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดมันบ่งามนะลูกเด้อ
มีแต่พ่อตุ้มพ่อตุ้ม
บ่เฮ็ดลูกมันบ่งาม มันบ่งามนะลูกนะ
อ้าว คือฮ้อนแท้อ๋อ
อ้าว ใจกดให้ยังตื่นเดียว
สนุกแล้วเพราะ
เอาเพลงนี้ <laughs> เพลงข่อยเนี่ย <laughs> ดึงแม่ไปข่อยเนี่ย ปากแม่เพชรเลย อ่ะกินจุๆมาแล้วเนี่ยจะปลูกนะจะเฮ็ดเดินนะ ให้หนูกินบ่ ให้หนูกินบ่ ฮะ ให้แกกิน กินมาขามนะกินน้ำมาขามนะเด้อ เบิ่งเบิ่งสินอนนี่
แซ่บบ่ไอ้โน่ กินหลายๆ
อย่ามาอย่ามา
กินแล้วออกให้งานต่อแล้วเนี่ย ให้งานโหดเฮ็ด
อืม
ให้งานไปโหดเฮ็ด
อืม สุกไปหลายที
คำใหญ่ๆนี่ติแซ่บคีบเทื่อละอัน
ขี้มันอะไร
เออยกถ้วยโลด นั่นแหละ ยกถ้วยโลด อ้าโอ้ย
นี่กินได้ไหมสิ
บ่ ให้แม่กินเนาะ
โอ้ยหิวหิวหิว
ให้แม่กินก่อนให้แม่กินก่อน
กินเนี่ยมาหนึ่งหิวหิว
โอ้ยให้แม่กินก่อนลูก อ๋อพูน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 
อ่า
อีหยังลูกอีหยังยังยัง ยัง อ่าฮ่า หลานนอนตื่นแล้ว ลุกมาลุกมา อ้าว
เอามากินมากิน
เอาแม่บ่กินดอก ย่านแม่หุ่นบ่ดีก็เลยบ่อยากให้กินหยัง
เอาน้องเอาน้อง อันนี้มัน
จุก็บ่กิน มันร้อนเนาะ ลมก็บ่มีมื้อนี้ โอ้อะเบิ่งไอ้โน่ผู้เดียวนี่แหละเออ เข้าใกล้ๆซะ นี่ โดยโดยหือหือหือเอาสองสลอยเลย เอา บ่ได้ช่องเลยสามเห็นแต่ตีน ทั้งกินทั้งแล่น สามมื้อก็บ่หมดถ้วย
น้องน้อง
อยากมูนแต่ แขนแม่
เห็นอะไรลูก น้องน้องน้อง
จุก็อยากอยู่ก็บ่ยอมกิน
คงเพลงนะ
อืม ใหญ่แล้วก็ได้ โอ้
นี่
เออสับแม่แม่ถ่ายคลิปอยู่
นี่นี่ห้องห้ามนี่
นี่เรียกของหำนี่ โดย
อุ้ยบักน้อยมันเห็นยังนี่
แม่ก็บอกที่แม่บ่ได้อยากได้
บ่แม่บ่เอามาลูกแม่ถ่ายคลิปลูกถ่ายคลิปก่อนลูกถ่ายคลิปก่อน
อืม เอาซะเอาเอาเอานี่เบิ่งทางนี้พี่น้องเอ๋ยนี่เบิ่งลายผ้า
พอแล้วพอแล้วเอามาซาแม่กันพอแล้ว
ลาเลยพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้าทั้งนี้ให้อยากได้ซับแล้วอยากได้ซับแม่พอจับก็บ่ได้ไปแล้วสบายดี